ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คิดกันนิดนึงลูก
ท้องฟ้ามันครึ้ม
ได้ไหมได้ไหมคะ
ฝนสาดไหม
เราจะร้องเพลงกันละ
มันครึ้มอยู่อย่างนี้
แสบตาคล้าย
ไม่ไม่ต้องเปิดแฟลชเลย ไม่ต้องเปิดแฟลชเลย
รีเฟก
แล้วก็เคยแล้วไม่ได้
เด็กๆพูดชื่องาน
ที่ฝั่งไหนอะคะ
พี่พี่กำเอาได้ไหมคะเฟรมได้ไหม
อ่ะมาเลย
อ่ะโอเคพี่พี่โรส
อ่า วันนี้ตอนจบแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ใจหายมากครับ เพราะว่าจริงๆ เรายังจำ first beat ได้เลย ก็ตอนนั้นก็คนก็เยอะมากแล้วนะครับ มาดู อี พี แรกด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้มาเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว Final อี พี แล้วก็เป็นงาน last beat ซึ่งเป็นแบบว่าสเกลที่เป็นคล้ายๆแบบคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มีเพลงมาให้ทุกคนเยอะมากๆ ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ เออจริง ๆ ใจเรายังยังไม่อยากให้จบนะแต่ว่าจริงๆเรามันต้องจบแล้วอะไรเงี้ยใช่
เพียรนะคะ
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานสำหรับโปรเจกต์ ThamePo ครับ ก็วันนี้เป็น วันที่เรามาร่วมกันส่งตัวละครกับนิยาย แล้วก็ทั้งดีใจทั้งใจหาย เพราะว่าเราก็ผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้มานานครับผม แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รอชมโชว์ใน ThamePo Our Last Beat Fan Party ครับ
เลโก้เหรอลูก
ครับผมก็ เหมือนพี่ๆทั้งสองคนเลยครับผมคือดีใจมากๆเลยที่ได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ยินดีมากๆที่จะพาทั้งตัวนาโนแล้วก็แล้วก็ตัวละครอื่นๆนะครับมา ให้ทุกคนได้ดูเป็นครั้งสุดท้ายครับผมก็ยังไงก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะไม่ได้พบเห็นแล้ว แต่ว่าเราก็คงจะส่งกำลังใจให้น้องทั้งในตัวละครนะครับผมได้ได้มีชีวิตที่ราบรื่นกันต่อไปเนาะแต่ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมพร้อมกันดีกว่า ฮะ
เขาก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราแบบเหมือนมันแป๊บเดียวมากตั้งแต่แบบ อี พี แรกอะไรอย่างเงี้ยแบบแป๊บๆเอ้ยจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ดีใจอีกเพราะว่าได้มาดู อี พี สุดท้ายพร้อมทุกคนด้วย แล้วก็แบบเป็น fan party ก็เหมือนมีคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยก็ตื่นเต้นแล้วก็รอดูตอนสุดท้ายแล้วรอดูตอนสุดท้ายแล้ว
พี่พงษ์ค่ะ
ครับก็เป็น สาม เดือนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับผมเพราะว่าแบบเหมือนแค่กระพริบตาก็ผ่านมาแล้ว อี พี สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็จะได้ดู อี พี สุดท้ายกับทุกคนด้วยปกติทุกคนก็น่าจะแบบดูไปกับเราแหละแล้วก็มาแบบ react ทาง X อะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้ก็เหมือนได้เห็น reaction ของทุกคนด้วยเลยอะไรอย่างนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันก็เป็น Final อี พี ใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินทางมานานเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กัน
ครับใช่
เราถ่ายมาปิดกล้องมาแป๊บเดียวก็จะจบแล้ว
ใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้พาตัวละครทั้ง หก คนของพวกเรามาให้ทุกคนดูนะครับผม หวังว่าทุกคนจะได้ ดู perform ของพวกเรานะครับผม
ใช่
วันนี้ต้องเตรียมทิชชู่ไหมคะ
ทิชชู่เหรอครับจริงๆอืม
อืม
อ่ะเราเตรียมน้ำก่อน เตรียมน้ำก่อน
แล้วเราเริ่มพูดก่อน
ทิชชู่เหรอครับผมว่าก็
ซับเหงื่อไง
อ๋อซับเหงื่ออ่ะซับซับเหงื่อก็อาจจะมีด้วยแล้วก็ซับน้ำตาก็อาจจะมีด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือ อี พี สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยก็แบบด้วยความคิดถึงแหละ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราก็แบบมีความผูกพันกับตัวละครนี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ก็ได้เวลาส่งน้องกลับไปที่นิยายแล้วอะไรเงี้ยครับ
คิดไหมว่า <laughs> คิดไหมว่าแบบว่าโหซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรามันจะประสบความสำเร็จไหม
เออคิดไหมครับพี่นัท
อ่ะชอบ
เอาจริงๆก็คิดนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็
เออ
ตั้งใจเหมือนกันกับผลงานครั้งแรกของพวกเราก็
ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ พวกเราทุ่มเทกันมากเวิร์กช็อปอะไรก็อยากให้ซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ของพีเอสด้วยออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ไม่คิดว่าผมผลตอบรับจะดีขนาดนี้ แล้วแฟนๆให้การ support ได้แบบสุดยอดมากต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ใช่ ใช่เพราะเราเห็นการปั่นปั่นแท็กในเอ่อ X ตลอด แล้วก็แบบเห็นการ active ของแฟนๆตลอดครับก็เหมือนเราเพราะเราก็อ่าน feedback กันตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่คอย support ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายเลยครับใช่
พอมันจบแล้วอะตัวละครของเรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างหรือว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันให้อะไรกับพวกเราบ้าง
เอ่อ
อ่ะ
ครับผมก็ ผมรู้สึกว่าคือเปเปอร์เนี่ยก็จะให้ความแบบความเข้าใจมากขึ้นแล้วกันแบบไม่ว่าจะเข้าใจคนอื่นหรือว่าเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเปเปอร์ถ้าสมมติวันหนึ่งเรามีเรื่องกังวลใจอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยเปเปอร์มันอาจจะทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแบบเหมือนเรามีบทเรียนมาจากเปเปอร์มาเหมือนก็เป็นครูเราคนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเปเปอร์น่าจะช่วยให้เราแบบบางทีอาจจะมีความสุขขึ้นได้กับแบบบางเรื่องที่แบบบางทีเรานอยๆอยู่แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับผมไปนาโน
โอ้โห ของ <coughs> ของตัวนาโนนะครับ คือรู้สึกว่าเหมือนได้เลี้ยงน้องคนหนึ่งเลยครับผมแต่ว่าตอนแรกจะเริ่มต้นรู้จักตัวละครนี้ด้วยการแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งเรารู้สึกว่าตัวเลโก้เขาก็โตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าจุดที่เลโก้ได้รับรู้ถึงนาโนมันหยุดแค่ตอนที่ สิบสาม เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราได้มีน้องเพิ่มมาคนนึงได้พาน้องคนนึงมาแต่ว่ามาหาความสุขมาพาเขาได้ทำตามความฝันอะไรเงี้ยครับผมเลโก้ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เลโก้พาน้องมาเนี่ยเลโก้ก็ได้เรียนรู้จากตัวน้องเหมือนกันว่าน้องเขาก็พาให้เลโก้โตขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าพาให้เลโก้กล้าคิดกล้ากล้าแสดงออกมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
พี่เอสอะค่ะ
ครับก็จริงๆตัวละครโป้เป็นตัวละครที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก แล้วก็ไม่ได้มองโลกแค่เป็นแบบ first person perspective คือเขามองโลกในมุมมองของบุคคลที่สามมุมมุมมองของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เหมือนแบบเราได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละครที่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าคนเราที่ไม่ได้เกิดมาแล้วมีทุกอย่างเราจะ strive เราใช้ชีวิตในชีวิตเนี้ยไปได้ยังไงให้มันเป็นคนที่ดีในสังคม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบอ่ะเราคงไม่ได้สมหวังกับทุกอย่างในชีวิตอะตัวละครโป้ก็เป็นคนที่ล้มเหลวมาเหมือนกัน แล้วคนที่ดูนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากจาก
ให้พี่เอสตีได้
จากเอ่อจากตัวละครโป้ครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ล้มคนที่ล้มเหลวเนี่ยครับก็สามารถสมหวังได้เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของความรักเองได้ถูกรักและได้รักเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ
พูดดีๆนะ ถามคนอื่นแล้ว
เอ่อผมอาจจะอาจจะเรียนได้ไม่มากว่าผมเรียนรู้จากเทมบ้างแต่ก็ทำให้เอ่อวิลเลียมเป็นอีกคนหนึ่งแล้วกัน ในในในแบบที่ดีขึ้นใช่ไหม
โอ้ดีมาก
ถูกต้องเลยคุณพูดเลยฮะคุณมั่นใจเลยคุณดีขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่า
คำว่าดีขึ้นเราต้องถามเพื่อนว่าจริงหรือเปล่า
ดีดีดี
ไม่คือเราต้องการ
ถูกถูก
make sure
อ๋อ
ใช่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 
ครับผม
ไม่ ได้แต่ก็รู้สึกจริงเพราะว่าเหมือนเราแบบได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพราะว่าคือด้วยเทมเนี่ยเป็นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็แบบมีความ mature มากขึ้นแล้วก็พอได้ได้แบบว่าคือผมเป็นคนผมเป็นเด็กอะแบบคือแบบว่าชอบแบบชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าพอได้เป็นเทมก็เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของเทมซึ่งเอามาปรับใช้ในแบบในของวิลเลียมบ้างอะไรเงี้ยใช่ก็ทำให้แบบวิลเลียมโตขึ้นจริงไหม
ดูกันเองแล้วกันนะครับผมไม่พูดเยอะด้วยให้ดูกันเองด้วย
ทำไมใส่
เอ้ย
อย่าแมน
เขาพูดขนาดนี้ยังจับมือ
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ครับผมก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากดีแลนก็คงเป็นแบบว่าความหวงแหนครับหวงแหนคนที่รักละกันต่อให้แบบว่าดีแลนแบบว่าเออไม่ได้แสดงออกถูกต้องสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เป็นเหมือน case study ให้เรียนรู้ว่าแบบว่า ต่อให้ลึกๆเรารู้สึกว่าเออมีคนที่เราหวงแหนนะคนที่เรารักก็เราควรจะแบบ treat เขายังไงอะไรอย่างนี้แบบว่าแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เหมือนกัน
หมายถึงไม่ไม่เก่งเรื่องการแสดงออก
แบบเออครับผมใช่
แล้วเอามาปรับไหมว่าแบบพอในเรื่องกับตัวเรามันเออ
ก็ก็เดี๋ยวลองดูครับใช่ไหม
ใช่เว้ยใช่เว้ย ใช่เว้ยไอ้โฮ
ไม่ใช่ไหม
ก็คือเดี๋ยวแสดงออกให้
แต่ไม่มีคำตอบกลับมานะว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
ครับครับครับก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
ใช่
เออ
ดีครับดี
เออพี่นัทนะคะ
ผมก็เอามาปรับใช้เยอะอยู่ครับผมผมเป็นไอจุนก็รู้สึกว่าเป็นทำให้ตัวเองมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีหลายมิติมากขึ้นด้วยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคน plain ๆเนาะใช่ไหมทุกคน
ครับผม
ใช่พี่
เอาจืด
แล้วพอได้มาแสดงเป็นจุนก็รู้สึกว่าเอ่อตัวเองได้รู้สึกแบบเหมือนเรา
เปรี้ยวขึ้น
ไวทันคนอื่นทันคนอื่นมาก
อ๋อ
อ่า
ขึ้น ทันไหมนะ
ทัน
ทันแหละทันมากขึ้นเพราะว่าจุนเป็นคนที่หัวไวคิดไว
ทันอยู่ทันอยู่
อ่า
ทำทำอะไรก็ไวๆแต่ว่าแบบทำอะไรเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมีแผนเยอะด้วยว่ะ
อ่าเจ้าเล่ห์
ใช่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
ซึ่งเราก็จะเอา
เล่ห์เหลี่ยม
จุดนั้นเนี่ยมาใช้กับชีวิตจริงด้วยแต่ว่าใช้ในทางที่ดีนะครับผมไม่ใช่
อ่า
วันนั้นน่ะพี่เอสกับวิลเลียมบอกว่า ถึงขั้นที่ต้องบอกว่าให้นัดเลิกเป็นจุน
นี่คุณนินทาผมด้วยเหรอ
อ๋อไม่ช่วงช่วงเวิร์กช็อป ช่วงเวิร์กช็อปที่แบบว่าเขาบอกว่าคือด้วยความที่จุนอะ character จะแบบมีความกวนๆอะไรเงี้ยแบบกะล่อนกะล่อนอะไรเงี้ยซึ่งหลังๆเนี่ย เริ่มไม่ใช่พี่นัทละเริ่มจะเป็นพี่เริ่มเป็นเริ่มเป็นจุนอะไรเงี้ย
บ้า
อ๋อหมายถึงว่าเขามีความกระล่อนใหม่เหรอ
ใช่ ใช่พี่
ใช่คือไม่ใช่แค่พวกผมที่พูดนะพี่มุ้ยพ่วงกับก็บอกว่า เป็นนัดให้พี่หน่อย
เอานัดกลับมาหน่อยอะไรเงี้ย
เอานัดกลับมาหน่อย
คือบางทีลึกๆแล้วนัดอาจจะเป็นจุนจริงๆก็ได้นะ
อ๋
อ๋อ
ไม่ไม่รู้เหมือน
อ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เรียกว่าพีเอสแล้ว
กันนะฮะลึกๆแล้ว
เรียก S S S
ไม่ไม่
เอ้
เฮ้ยคุณคุณพูดแบบนี้ไม่ได้
นี่ไงถึงบอกว่าเอามันนำมาปรับใช้
เราสนิทกันสนิทกัน
ครับผม
ใช่ไหม bro
ใช่ bro ใช่ bro ใช่ bro
เลเวลเลเวลฝั่ง
อ่ะ
อี พี
มีความคิดถึงไหมอ่ะเพราะเราอยู่กับตัวละครนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยเออคิดถึงไหมคิดถึงเทมคิดถึงโป้
อ๋อ
คิดถึงนาโนคิดถึงเปอร์ไหม
คิดถึงไหมครับ
คิดถึงคิดถึงอยู่แล้ว
อ้าว
คิดถึงมากอ่ะ
มีตัวละครไหนที่เราคิดถึงเป็นพิเศษในเรื่องนี้ไหมคะ
คิดถึงพี่มิกนะ
คิดถึงพี่มิก
พี่เลโอ
หวังว่าหวังว่าวันนี้จะได้เจอพี่มิกเหมือนกัน
พี่มิกพี่มิกมาวันนี้พี่มิกมา
วันนี้พี่มิกมาด้วย
ไม่เอาจริงๆถ้าเอาสาระก็คิดถึงจริงๆครับใช่
เอ้าแล้วเมื่อกี้ไม่มีสาระเลย
ไม่ไม่เราก็
ก็คิดถึงทุกคนคิดถึงอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาสักพักแล้วเนาะหลังจากปิดกล้องไป
คือเราปิดกล้องมาก็
กี่วัน
อ่ะ
อุ้ยนานอยู่นะ
เกือบสามเดือนใช่
ใช่
เราปิดกล้องวันที่สิบธันวา
ใช่ อุ๊ย
บอกเลยเป็นวันไม่กล้านับเลย
แม่นจังเลย
เช้าวันที่สิบเอ็ด
อันนี้คือแค้นหรือว่า
แค้นเพราะอยู่คนเดียวเหงาเหงา
ไม่คือถ้าสมมุติแบบว่า คือจริงๆเราก็คิดถึงเพราะว่าพอมันปิดมาสักพักแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าตัวละครเทมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอได้มาได้มาดูตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออคิดถึงเหมือนกัน
ครับ
มีคิดถึงตัวละครไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เออคิดถึงตัวเองครับคิดถึงจุน
อ้าวแต่ไม่ได้คิดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นจุนไหมคะ
ตอนนี้เป็นนัดอยู่ครับผมเป็นนัดเวอร์ชันแบบเวอร์ชันจุน
อ๋อ
งงไหมงง ก็คิดถึงครับจุนเป็นตัวละครน่ารักคนหนึ่งครับผมที่อยู่กับใครก็ได้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ได้ใช่เลย
ใช่ครับผม
yes
ใช่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดถึงจุนเหมือนที่ผมคิดถึงจุน
โอ้โห
เสียงลอยมาจากฝั่งนู้นเลยนะ
โอ้โหคุณตุ้ยคุณทำดีๆนะคุณเปเปอร์
ครับผม
แล้วคุณคิดถึงตัวละครไหนครับ
ผมไม่ได้คิดว่าจะมาถึงฝั่งนี้เลย ผมผมคิดถึงพี่แก้มนะ
เอ้ย
เหมือนแบบในเรื่องตอนนี้ก็แบบแยกแยกทางกันไปอยู่เลยก็แบบไม่รู้ว่า อี พี สุดท้ายจะเอ้ยได้กลับมาหากันหรือเปล่า
เราจะสมหวังไหมคะ
ก็
เปเปอร์จะสมหวังไหม
อยากรู้นี่ต้องรอติดตามนะ ในเรื่อง ThamePo Heart Escape Beat นี่
นี่
นะครับผมดูพร้อมกันได้นะครับ live streaming ยังขายอยู่ ได้เลยถ้าอยากดูพร้อมกัน
จนวินาทีสุดท้าย
แน่นอนนะครับ ThamePo Our Last Beat Fan Party
อ่ะวันนี้ไม่ได้แค่มาดูเนาะมันไม่ไม่ได้แค่มาดูตอนสุดท้ายเพราะว่ามีความพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยเตรียมโชว์อะไรพิเศษพิเศษมาบ้างคะ
ฉันว่ายิ่งใหญ่แน่นอนก็ดูจากเล่นไทยพวกคุณแล้ว
โอ้โห
ใช่คือในไทยจริงๆเราเราหินเราหินอ้อม
เราหินอ้อมๆ
ว่าโชว์เราจะแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก
ระยิบระยับสมกึกสมกั
จริงๆแฟนๆมาดูนี่อยากให้เตรียมแว่นกันแดดมาด้วยนะครับ
เพราะว่าเราเพราะอะไรครับพี่นัท
เพราะเราจ้าเกิน
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองพูดความพิเศษนะว่า
ความพิเศษเลย
วันนี้วันนี้มีถึง สิบ กว่าเพลงเลยครับ
เฮ้ย
ให้ทุกคนได้แบบว่าดูก่อนเข้าดู อี พี สุดท้าย
ใช่
เรียกว่าดู อี พี สุดท้ายเสร็จก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับให้ทุกคนได้แบบ
ใช่
เรียกว่าเคิมๆก่อนกลับบ้าน
โอเค อันนี้คือบอก
เดี๋ยวกลางเลย
บอก sequence คอนเสิร์ตบอก sequence งาน
ไม่จริงๆเรายังแบบว่าเก็บไว้อยู่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้นหรอกครับว่าต่อไปจะเจออะไร
บ้างก็ต้องไปดู
อ๋อ
จะเต้นไหมคะคงจะเต้นไหมคะ
ไม่ใช่แค่ผมครับ
เฮ้ย
พี่เอจะเต้นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำดี
ทำดีๆก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ไม่เราเรายังไม่ถึงเวลา
อ่า
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาอีกชั่วโมงนิดๆครับแป๊บนึง รอได้รอ
ชั่วโมงนี้เขาว่ากันอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ใช่ฮะ
แต่คนก็คาดหวังไงว่าแบบเอ๊ะจะเห็นพี่เอสเต้นกับวิลเลียมไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจะเล่นกับ
เฮ้ย
น้องๆ
ไม่คาดหวัง
เต้นเก่งมาก
จริง ๆ เต้นเนี่ยเอ่อ Chk Chk Boom เนี่ยเต้นบ่อยมากครับ ก็จะเป็นเพลงที่เต้นบ่อย ก็อาจจะไม่ใช่เพลงมาอะไรเงี้ย
เต้นเพลงมา
ไม่อันเนี้ยไม่มีสาระ ไม่ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
แล้วก็มีหลายคนอยากรู้ว่าถ้าเกิดมีมีซีซั่นสองอยากให้มันเกิดขึ้นไหมคะ
ซีซั่นสองเอ้ยแต่เราชอบแซวกันว่าจะมีซีซั่นสอง
มีมีชอบแซวชอบแซว
ไม่ ไม่ เราชอบแซวอ่ะ มีคนเดียวชอบแซว
คนเดียวคือนี่
ทำไมอ่ะมันเป็นความในใจยังไง
เอ้ามันก็แบบเอ้ยซีรีส์ไงแบบเวลาเราพูดถึงคำว่าซีรีส์มันอาจจะแบบมีหลายซีซั่นไง
อ่า
แต่เราคิดดูว่าเอ้ย ThamePo ซีซั่นสองมันต้องเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หรือวงกลับลนแล้วแตกใหม่อะไรเงี้ย ไม่รู้
เล่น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 
หรือว่า ThamePo เลิกกันอีกแล้วกลับมาคบกันใหม่ซีซั่นสองอะไรเงี้ยก็ไม่รู้
ตอนนั้นวันเนอร์น่าจะล่มจมแล้ว
แต่ซีซั่นสองไม่รู้แต่ซีซั่นแรกตอนสุดท้ายดู live stream พร้อมกันได้นะ
อ่า
ยังขายอยู่นะครับผม
มีเพลงพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ยัง
ใช่ครับเพลงพิเศษครับใช่ก็จริงๆยังมีเพลงที่เราไม่ปล่อยไปอีกครับ ก็วันนี้ก็
อ๋อ
เป็นเพลงที่เราจะได้ฟังครั้งแรกที่นี่ที่แรกเลยครับใช่
โอ้
ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีเพลงยัน อี พี สุดท้ายเลย
spoil อะไรเกี่ยวกับเพลงใหม่หน่อยไหมพวกคุณ
ทำท่าสีลองทำท่าสี
เพลงใหม่นี้
คือ
อันนี้เพลงนี้วะ
ไก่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 
ไก่ไก่
เอาพี่โหน่งอะ
เป็นโหน่งชาชาชาอะไรกันครับ เป็นเพลงที่เอ่อบินสูงครับ
อ่าเรียกว่า
คือเอาเรียกว่าเหมาะเหมาะกับที่จัดงานบนดาดฟ้าเลยบนชั้นดาดฟ้าเลย
ความหมายดีๆความหมายดีๆแล้วกัน
ไอ้นะฮะ
เพลงดีนะเพลงดี
อ่ะถ้าทำคนแล้วทำแล้วคนดูสนุกก็อ่า ก็นิดนึง
นิดนึง
อ่ะสุดท้ายค่ะขอบคุณอะไรแฟนๆหน่อยไหมคะ
กับการตอบรับที่ดีมาตลอด
ครับก็ นึกว่าเสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันมีคนกระซิบ
เอางี้ให้ขอบคุณทุกคน
โอเคอ่ะผมอะก็ขอบคุณที่คอย support ตลอดนะครับ ก็พวกเราขอบคุณมากๆเพราะว่าเราเห็นทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเอ่อทาง X หรือว่าทางที่ทุกคนมาตามทางอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อพวกเราตั้งใจมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จบแล้วขอบคุณทุกคนที่คอย support ตลอดครับ
พี่ฮงครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ติดตามทุก อี พี แล้วก็ติดตามเราทุกวินาทีเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับเอ่อ เรียกว่าก็ต้องขอบคุณมากๆไม่ว่าแบบจะเป็นผลงาน ThamePo หรือว่าผลงานไหนก็ตามของเราก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมารู้จักกัน แล้วก็ยินดีที่รู้จักครับผม
อ่ะพี่นัทครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ติดตาม ThamePo Heart That Skips a Beat ของพวกเรานะครับ จนถึง Final อี พี แล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ทุกคนก็ผม ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยฮะ
เฮ้ย
เออพี่ตุ้ยครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคน
เอา
ครับเตรียมมาเลยสุดท้ายครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ คือคือไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงของพวกเราหรือว่าทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนตั้งใจทำให้เรื่องนี้ออกมาดีที่สุดในทุกๆฝ่ายในทุกๆหน้าที่ของตัวเองครับก็ดีใจมากๆที่แบบเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะมาร่วมส่งตัวละครร่วมส่งเรื่องนี้ไปด้วยกันแล้วก็หวังว่าจะเป็นตอนสุดท้ายที่สวยงามนะครับ
โอ้ ยอะไรก็แล้วลูก
เอาไปตัดต่อให้เขา ครับก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมขอบคุณที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับมากๆเลยครับขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับขอบคุณ LYKN ขอบคุณ พี เอส ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวด้วยเหมือนกันครับผมที่ให้ความสนใจมาโดยตลอดตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายนี้นะครับเลโก้ก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากมีความสุขมากๆเลยครับผมใช่ก็หวังว่าจะ ยังคอยสนับสนุนติดตามไปกับบทบาทนี้บทบาทนักแสดงของทุกๆคนนะครับผมใช่ครับขอบคุณฮะ
ครับผมเหลืออะไรให้ผมพูดไหมครับตอนนี้
มี
เอามีอยู่
มีมี
เนี่ยคาดหวังเลยเนี่ยคาดหวังเลยว่า
ใช่ไหมครับโอเค
มีเลย live streaming ยังยังเดินอยู่
แบบว่า เออต้องปิด เออต้องปิด
นี่เว้นนี่เป็นชื่องาน
นี
โอเค
เว้นอะไรนะได้หมดเลยน่ะ
่
แบบว่าเนี่ยคาดหวังให้พี่เอฟปิดท้ายเลยอ่ะ
เว้นไว้ละ
มีดอกปิดเลยจะจัดเลยพี่ชาย
ครับผม ครับผมก็เอ่อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะผมก็ประชากรชาว ThamePo นะครับ support support พวกเราทั้งหกคนนะครับผมตั้งแต่วันที่มีอยู่แค่กระจุกมือนะครับ
จนตอนนี้เพิ่มมาเป็นสองกระจุกมือแล้วครับตอนนี้
จนตอนนี้เรามีเป็นสิบกระจุกมือแล้วครับผม
อ่า
ช่วยต่อช่วยต่อช่วยต่อ
นี่น่าจะเกินสิบ
ใช่ครับผมก็พวกเราได้รับกำลังใจเยอะมากจริงนะครับผมก็ทำให้พวกเราเนี่ย
กระจุกละล้านนั่นแหละ
หายเหนื่อยนะผมไม่ว่าน้องจะเต้นกันมาหนักขนาดไหนเราจะออกกองเลิกเช้าเท่าไหร่ตอนนี้คือเราไม่เหนื่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าผลงานของพวกเราทุกคนเนี่ยทำให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นแล้วนะครับผมว่าแล้วซีรีส์ของเรา ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม
เออ
กว่า หกสิบ ประเทศนะครับผมใน X นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากจริงนะครับผมตอนนี้ก็ด้อมเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support พวกเราทั้งหกคนนะครับผมแล้วก็วันนี้มาสนุกไปกับงาน ThamePo Our Last Beat Fan Party กันนะครับขอบคุณครับ
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ เด็กๆมองกล้องตรงกลาง